วันนี้มีเรื่องจะมาชี้แจงนะฮะ เรื่องที่จะพูดถึงก็คือ ผมมีโปรเจกต์ใหม่2โปรเจกต์ ซึ่ง ถ้าให้เล่าตอนนี้มันก็คงไม่มีอะไรจะเล่าแล้ว ผมก็อยากจะ ให้ คลิป หรือรายการ ประสบการณ์ หรือเหตุการณ์ในชีวิตนั้น จบลงเพียงแค่คลิปนี้นะ แล้วเราก็จะมาเล่าเหตุการณ์ในรายการใหม่ให้ฟังเนาะ ส่วนวันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรก็ เราฟังในคลิป สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ เหตุการณ์ในชีวิตนะฮะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ไม่มีเรื่อง งงปะ ก็คือไม่มีเรื่องจะเล่า แต่มีสิ่งที่จะบอก ผมอยากให้คลิปนี้ เป็นคลิปสุดท้าย คือ คลิปสุดท้ายที่จะบอกก็คือแบบไม่ได้ทำช่อง ไม่ได้แปลว่า จะเลิกทำช่องนะ แต่อยากปิดรายการนี้เพราะว่ามัน ไม่รู้จะเล่าอะไรแล้วอะ อย่างผมก็ จะทำโปรเจกต์ใหม่หรือรายการใหม่ขึ้นมา2รายการ หรือ2คอนเทนต์ ที่ไหนๆก็เล่าละ ชี้แจงตอนนี้เลยแล้วกัน ขอเวลาสั้นๆไม่ถึง5นาที คอนเทนต์แรก ผมจะตั้งรายการ นั่งคุยขึ้นมา เนาะ รายการนั่งคุยผมจะพูดถึง เหตุการณ์ในชีวิตประสบการณ์ชีวิตหรือว่าเรื่องต่างๆ ที่มี มาเล่าให้ฟัง อาจจะเปลี่ยนสถานที่ ใช่ อาจจะเปลี่ยนสถานที่ หรือมีแขกรับเชิญอะไรก็ เดี๋ยวก็มาติดตามดูกัน ส่วนคอนเทนต์ต่อไป ผมจะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ บ้านผมมีแมวหนึ่งตัว ชื่อเจ้าอาชิ ซึ่งผมจะเอาตัวเนี้ย มาทำเป็นการ์ตูน เวอร์ชันหนัง งงปะ แล้วก็อาจจะมีคอนเทนต์ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าผมจะกลับมาทำ YouTube แบบจริงจังแล้ว อะไรที่คิดได้ผมก็จะทำรายการใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้จะ ให้รายการนี้ เป็นเทปสุดท้ายเป็นรายการสุดท้าย รายการหน้า ก็มาพบกันใหม่ในทุกวันศุกร์นะครับผม ไปละบ๊ายบาย